คืออุลามะเหล่านี้พี่น้องเวลาเรายกอุลามะพอได้แล้วปรับทัศนคติใหม่ได้แล้วว่าเวลายกอุลามะเนี่ยหมายถึงอุลามะพาไปหานบียังไม่มีใครหนีออกจากนบีเลยเนี่ยเข้าใจนะ
อ่า
เวลาเขายกอุลามะเนี่ยคือเรากำลังจะไปสู่บุคคลที่อยู่ใกล้นบีมากกว่าเราเข้าใจนบีมากกว่าเราและตามสุนนะห์ท่านนบีทั้งกายวาจาใจมารยาทมากกว่าเรา
อืม
ไม่ใช่บอกว่าเราเนี่ยตามนบีพอฉากหลังเราไปร้องคาราโอเกะมันไม่ใช่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหมายถึงว่าฉากหลังเนี่ยเราก็ด่านสามมันง่ายโอ้ถ้าเกิดจะมีอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดจะมีอ่าถ้าเกิดจะมีด่านสามอะไรก็แล้วแต่
มันก็ไม่ใช่ไงคือหมายถึงว่า
มัน คือดูอุลามะเขาใกล้ชิดกว่า
อุลามะเขาใกล้ชิดกว่าเข้าใจไหมอืมแต่การบอกอุลามะใกล้ชิดกว่าเนี่ยมันคนละเรื่องกับการที่แจงเป็นเรื่องว่าเขาผิดตรงไหน
อืมใกล้ชิดกว่า อ่าคือภาพรวมกับรายละเอียดดูมองภาพรวมเหมือนกับคะแนนข้อข้อสอบอะมีคะแนนร้อยมีคะแนนร้อยคะแนนอะร้อยข้อ
อืม ใช่ อืม อืม
ผิดสิบข้อถือว่าสอบตกหรือสอบผ่านนะ
ใช่ อืม
เก้าสิบข้อทำคะแนนได้ดีด้วยซ้ำไปถูกไหมทีนี้ไปเจาะแจ๊ะอยู่กับสิบข้อไม่เลิกไปเอาสิบข้อมามาล้มเก้าสิบข้อไปสรุปว่าเขาสอบตกไม่ใช่สิผมยกประจำในเรื่องเรื่องข้อสอบเนี่ยเข้าใจง่าย
ใช่อืม